สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการใจถึงใจกับดิฉันสวรักษ์คำหวานรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะในวันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆมาฝากคุณผู้ฟังกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับเรื่องราวข่าวสารแรกในวันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีค่ะเยี่ยมชมโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนายสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเยี่ยมชมโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านปากชัดหนองบัวตำบลหนองฝ้ายอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมรับฟังรายงานการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่จากโครงการพระราชดำริการวางท่อกระจายน้ำรวมถึงโครงการที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลดำเนินการที่เสนอของงบประมาณ 14,859 ล้านบาทซึ่งเป็นงบประมาณภายใต้แผนขับเคลื่อนเศรษฐกิจกรอบวงเงิน 1.57 แสนล้านบาทเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจหมวดโครงสร้างพื้นฐานด้านน้ำทั้งระดับชุมชนและเพื่อการเกษตรจำนวน 12 โครงการ 3,194 รายการประชาชนจะได้รับประโยชน์ 563,239 ครัวเรือน พื้นที่ได้รับประโยชน์ 134,620 ไร่เกิดการจ้างงาน 29,214 คนทำให้มีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้น 211.46 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี นายกรัฐมนตรีได้กดน้ำบาดาลดื่มซึ่งเป็นน้ำแร่ที่จุดบริการน้ำเพื่อประชาชนพร้อมกล่าวว่าไม่มีกลิ่นเหมือนเวลาไปต่างประเทศที่ดื่มน้ำจากก๊อกรสชาติเหมือนน้ำดื่มทั่วไปนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาดูโครงการน้ำบาดาลขนาดใหญ่ซึ่งเป็นโครงการที่สามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่างมากเกือบ 100,000 ครัวเรือนทำให้ได้รับประโยชน์อย่างทั่วถึงโครงการนี้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งเรื่องน้ำเป็นปัจจัยสี่เป็นปัจจัยสำคัญของการใช้ชีวิตของประชาชนทุกคนพื้นที่นี้เป็นพื้นที่แห้งแล้งเมื่อมีน้ำเข้ามาก็สามารถช่วยลดต้นทุนของชีวิตลดต้นทุนการเกษตรซึ่งช่วยเหลือประชาชนได้อย่างแท้จริงในส่วนงบกระตุ้นเศรษฐกิจ 1.57 แสนล้านบาทที่เปลี่ยนมาช่วยเรื่องน้ำเป็นการวางโครงสร้างพื้นฐานในระยะยาวได้พร้อมชื่นชมเจ้าหน้าที่ทุกคนเพราะเป็นงานที่ต้องใช้ความทุ่มเท จึงอยากให้มั่นใจว่ารัฐบาลเล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของน้ำเป็นอย่างมาก เพราะน้ำสามารถช่วยประชาชนได้ทุกกลุ่ม ซึ่งรัฐบาลพร้อมสนับสนุนทุกหน่วยงาน เพื่อให้ประชาชนได้มีน้ำกิน น้ำใช้อย่างต่อเนื่อง และตนเองได้ชิมน้ำก็รู้สึกสดชื่น สะอาด ไม่มีกลิ่น รวมถึงเห็นชาวบ้านมารับน้ำฟรีไปใช้ จึงรู้สึกยินดีกับโครงการนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชนต่อไป รัฐบาลพร้อมสนับสนุนโครงการ เพื่อส่งผลไปยังประชาชนในพื้นที่อื่นในการใช้ประโยชน์ร่วมกัน พร้อมขอบคุณประชาชนที่มารอต้อนรับ และรู้สึกดีใจที่ได้มากาญจนบุรีอีกครั้ง ดีใจที่ได้เจอทุกคน รอยยิ้มของทุกคนคือกำลังใจของรัฐบาล และยังเป็นกำลังใจของตนเองด้วยนี่ก็คือการลงพื้นที่ของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ที่ไปเยี่ยมชมโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่ เพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เรามาต่อกันที่ข่าวถัดมาค่ะ คุณผู้ฟังคะ กระทรวงสาธารณสุขเดินหน้า 4 มาตรการ เฝ้าระวังโรคไข้เลือดออก คุมการแพร่เชื้อ รักษาเร็ว และให้ความรู้ประชาชน นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวระหว่างเป็นประธานการเปิดกิจกรรมรณรงค์วันไข้เลือดออกอาเซียน ประจำปี 2568 ที่กรมควบคุมโรคจัดขึ้น ณ โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่น กรุงเทพมหานคร ภายใต้แนวคิดอาเซียนร่วมใจ สร้างอนาคตปลอดภัย ไม่ป่วยตายด้วยไข้เลือดออก โดยกล่าวว่าโรคไข้เลือดออกเป็นปัญหาสาธารณสุขสำคัญในอาเซียนและไทยจึงกำหนดให้วันที่ 15 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันไข้เลือดออกอาเซียน แม้มีการควบคุมโรคอย่างต่อเนื่อง แต่การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน กระทรวงสาธารณสุขจึงกำหนด 4 มาตรการหลักได้แก่ เฝ้าระวังโรคและยุงพาหะ ควบคุมการแพร่เชื้อ รักษาอย่างรวดเร็ว และให้ความรู้ประชาชนพร้อมประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการติดตามการระบาด ช่วยให้สามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านนายแพทย์ภานุมาศ ยานเวชสกุล อธิบดีกรมควบคุมโรค กล่าวถึงสถานการณ์โรคไข้เลือดออก ว่าช่วง 3 ปีที่ผ่านมา ระหว่างปี 2565 ถึงปี 2567 ไทยพบผู้ป่วยปีละ 45,145 ถึง 158,620 ราย เสียชีวิต 29 ถึง 181 ราย สำหรับปี 2568 นี้ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึง 4 มิถุนายน 2568 พบผู้ป่วยแล้ว 13,079 ราย เสียชีวิต 15 ราย กรมควบคุมโรคตั้งเป้าลดผู้ป่วยไม่เกิน 70,000 ราย และอัตราป่วยตายไม่เกินร้อยละ 0.09 โดยใช้ 4 มาตรการหลัก และสนับสนุนให้นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้จัดการโรคอย่างครอบคลุม เช่น ระบบพยากรณ์โรค ช่องทางด่วนสำหรับผู้ป่วยสงสัย และโรงงานปลอดไข้เลือดออกมาช่วยเสริม นอกจากนี้ค่ะ ยังแนะนำประชาชนให้สังเกตอาการตนเอง หากมีไข้สูงเกิน 2 วัน ให้รีบพบแพทย์ หลีกเลี่ยงการซื้อยากินเอง โดยเฉพาะยาแก้อักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ เช่น แอสไพริน ไอบูโปรเฟน ไดโคลฟีเนก และยาชุด เช่น ซึ่งทำให้เลือดออกง่าย รักษาได้ยาก และเสี่ยงต่อการเสียชีวิตค่ะ รวมทั้งป้องกันตนเองและบุคคลในครอบครัวจากการถูกยุงกัด เช่น ใช้ยากันยุง นอนในมุ้ง และกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายทุกสัปดาห์ ขณะที่นายปีเตอร์ สไตเบิล กรรมการผู้จัดการบริษัททาเคดา ประเทศไทยจำกัดกล่าวว่า โรคไข้เลือดออกยังเป็นปัญหาสาธารณสุขสำคัญทั่วโลก โดยมีผู้ติดเชื้อมากกว่า 400 ล้านคนต่อปี องค์กรต่างๆ รวมถึงทาเคดาและพันธมิตร จึงร่วมมือกันสร้างสังคมปลอดไข้เลือดออก โดยปีนี้มีการสื่อสารผ่านแคมเปญไข้เลือดออกมือสอง สะท้อนผลกระทบทางร่างกายและจิตใจของผู้ที่ต้องเห็นคนรักเจ็บป่วย ซึ่งทุกคนสามารถช่วยกันป้องกันได้ โดยหลีกเลี่ยงยุงกัดและกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายไปด้วยกันช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ คุณผู้ฟังคะก็ระวังนะคะ อย่าให้ยุงกัดนะคะ เพราะเสี่ยงที่จะเป็นไข้เลือดออกนั่นเองค่ะ ข่าวถัดมาค่ะ คุณผู้ฟังคะ กรมราชทัณฑ์ค่ะ ชี้แจงปมนักโทษเรือนจำกลางเชียงราย 4,000 คน เสี่ยงมะเร็ง หากน้ำกกปนเปื้อนสารหนู สารตะกั่ว ระบุน้ำอุปโภคบริโภคในเรือนจำ ยังอยู่ในเกณฑ์ปลอดภัย และยังไม่พบผู้ต้องขังมีอาการป่วย กรมราชทัณฑ์ชี้แจงกรณีสื่อออนไลน์นำเสนอประเด็นนักโทษ 4,000 คน เสี่ยงมะเร็ง เหตุน้ำกกปนเปื้อนโลหะหนัก แต่เรือนจำนำมาผลิตน้ำใช้เอง ผบ.เรือนจำเร่งหาทางแก้ไข ซื้อเครื่องกรองน้ำใหม่นั้น กรมราชทัณฑ์ได้รับรายงานจากเรือนจำกลางเชียงราย เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว เรือนจำใช้น้ำอุปโภคบริโภคภายในเรือนจำจากระบบน้ำประปาแบบผิวดิน ตามแบบมาตรฐานของกรมทรัพยากรน้ำ และใช้น้ำประปาแบบบาดาล เนื่องจากอยู่นอกเขตบริการของการประปาส่วนภูมิภาคพื้นที่จังหวัดเชียงราย และเรือนจำได้ตรวจสอบเฝ้าระวังคุณภาพน้ำเป็นประจำทุกปี ทั้งนี้ในช่วงต้นเดือนเมษายน 68 สื่อมวลชนได้เสนอข่าวน้ำกกมีสีขุ่นและสำนักงานทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงรายร่วมกับสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ 1 เชียงใหม่ได้รายงานการเก็บตัวอย่างน้ำในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเพื่อตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการผลการตรวจคุณภาพน้ำปรากฏว่าพบการปนเปื้อนของสารโลหะหนักจำพวกสารหนูและสารตะกั่วเกินค่ามาตรฐานน้ำผิวดินและผลการตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำที่ใช้ในเรือนจำปรากฏพบสารโลหะหนักโดยรวมอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานสำหรับสารโลหะหนักอื่นเช่นสารตะกั่วยังอยู่ในเกณฑ์ค่ามาตรฐานที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้คือไม่เกิน 0.05 มิลลิกรัมต่อลิตรอย่างไรก็ดีเพื่อการแก้ไขปัญหานี้ทางเรือนจำได้เร่งดำเนินการแก้ไขแบ่งออกเป็น3ระยะคือ 1. ระยะสั้นดำเนินการเปลี่ยนไส้กรองเครื่องกรองน้ำของเรือนจำและเพิ่มสารกรองสารตกตะกอนเพื่อปรับปรุงคุณภาพน้ำในทันทีรวมทั้งติดตั้งถังน้ำขนาดใหญ่ 500-2,000 ลิตรในแดนต่างๆของเรือนจำเพิ่มเติมรวมทั้งประสานไปยังการประปาส่วนภูมิภาคพื้นที่จังหวัดเชียงรายเพื่อขอซื้อน้ำบริโภคนำมาแจกจ่ายให้กับผู้ต้องขังเพื่อใช้บริโภคและใช้ในการประกอบอาหารนอกจากนี้ได้ประสานการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดเชียงรายศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์เชียงรายสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายและโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์สนับสนุนผู้เชี่ยวชาญมาให้คำแนะนำเพิ่มเติมและอยู่ระหว่างดำเนินการเพื่อส่งตัวอย่างเลือดของผู้ต้องขังไปตรวจสอบ 2. ระยะกลางจะดำเนินการแยกท่อส่งน้ำประปาแบบผิวน้ำและระบบบ่อบาดาลออกจากกันโดยใช้น้ำประปาผิวน้ำสำหรับอุปโภคและใช้น้ำบาดาลสำหรับการบริโภคที่สะอาดและปลอดภัยตามมาตรฐาน 3. ระยะยาวเสนอผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเพื่อขออนุมัติในการขยายเขตบริการน้ำประปาจากการประปาส่วนภูมิภาคพื้นที่เชียงรายมายังเรือนจำกลางเชียงรายซึ่งปัจจุบันบริเวณพื้นที่ตำบลดอยหางยังมีบ้านเรือนประชาชนจำนวนมากที่ไม่มีน้ำประปาภูมิภาคใช้ซึ่งหากได้รับการอนุมัติและดำเนินการประชาชนในละแวกดังกล่าวก็จะได้รับประโยชน์ด้านการบริการน้ำที่สะอาดและปลอดภัยด้วยกรมราชทัณฑ์อยู่ระหว่างดำเนินการจัดสรรงบประมาณให้เรือนจำเพื่อจัดหาเครื่องกรองน้ำโดยเร็วพร้อมทั้งกำชับให้เรือนจำดำเนินการเฝ้าระวังคุณภาพน้ำอย่างใกล้ชิดตามแนวทางมาตรฐานด้านความปลอดภัยของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขรวมทั้งให้มีการเฝ้าระวังอาการป่วยที่เป็นผลมาจากสารปนเปื้อนโลหะหนักรวมทั้งเฝ้าระวังสังเกตอาการผู้ต้องขังป่วยที่เป็นผลมาจากสารปนเปื้อนโลหะหนักอย่างต่อเนื่อง กรมราชทัณฑ์มิได้นิ่งนอนใจต่อสถานการณ์พบสารปนเปื้อนเกินค่ามาตรฐานในแม่น้ำกกที่อาจส่งผลถึงสุขภาพและคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขังในเรือนจำ โดยได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบ ติดตาม แก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง ความเดือดร้อนดังกล่าวจะต้องได้รับการแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน และยังคงดำเนินการเฝ้าระวัง เพื่อให้มั่นใจว่าผู้ต้องขังจะได้รับน้ำอุปโภคบริโภคที่สะอาด และปลอดภัยต่อสุขภาพในการดำเนินชีวิตและทางเรือนจำได้สร้างความเข้าใจ โดยแจ้งข้อมูลดังกล่าวแก่ญาติผู้ต้องขัง โดยปัจจุบันพบว่ายังไม่มีเจ้าหน้าที่หรือผู้ต้องขังคนใด มีอาการป่วยหรือมีความผิดปกติแต่อย่างใด จึงอย่าได้กังวลจากกรณีดังกล่าว และถัดมาค่ะคุณผู้ฟังคะ เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ก็คือเตือนระวังเห็ดพิษค่ะ ช่วงฤดูฝน เสี่ยงรับประทานอาจถึงชีวิตขอให้ระมัดระวังและเลือกบริโภคอย่างปลอดภัย นายแพทย์ปฐมพงศ์ปุโปร่ง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญ ออกมาเตือนประชาชนให้ระมัดระวังในการเก็บและรับประทานเห็ดป่าช่วงฤดูฝนนี้ เนื่องจากเป็นช่วงที่เห็ดป่าขึ้นชุกชุม แต่มีความเสี่ยงสูงจากการรับประทานเห็ดพิษที่อาจเป็นอันตรายถึงชีวิต เห็ดบางชนิดมีลักษณะคล้ายกับเห็ดที่รับประทานได้ ทำให้เกิดความเข้าใจผิด และอาจนำไปสู่การเจ็บป่วยหรือเสียชีวิต โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุและเด็กเล็กที่มีภูมิต้านทานต่ำ หากรับประทานเห็ดแล้วมีอาการผิดปกติ เช่น คลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง หรือท้องเสีย ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดควรรีบนำส่งโรงพยาบาล พร้อมเห็ดที่รับประทาน หน่วยงานสาธารณสุขได้ประสานงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการให้ความรู้เรื่องเห็ดพิษ พร้อมส่งเสริมให้ประชาชนระมัดระวังและเลือกบริโภคอย่างปลอดภัยในฤดูฝนนี้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านในรายการใจถึงใจค่ะ ถ้าหากคุณผู้ฟังต้องการฟังรายการย้อนหลังสามารถรับฟังได้ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทย สำหรับในวันนี้ดิฉันเสาวลักษณ์คำหวานและทีมงานทุกท่านขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ